สวัสดีครับสำหรับวันนี้กล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็ก น้าเล็กได้กล้วยไม้มาหนึ่งต้นนะ เป็น กล้วยไม้ช้างแดงชุมพรนะก็ เฮียป๋องแบ่งปันมาให้ปลูกนะก็ตัดยอดมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้าเล็กปลูกยังไง นี่ฮะที่เฮียป๋องให้มาก็ ต้นประมาณเกือบสองฟุตนะ ถือว่าสมบูรณ์มากนะลำใหญ่นะ อวบแข็งแรงมาก นะน้าเล็กก็ใส่ เสียบไว้ในกระถางที่มีกาบมะพร้าวสับ นะ ก็ให้เขายึดไว้ก่อนนะกล้วยไม้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาเป็นไม้รากอากาศเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแตกรากออกแถวนี้นะ อยู่ในกระถางก็แค่อิงอาศัยเฉยๆนะ ที่เราใส่กาบมะพร้าวสับเพราะต้องการให้เขายืนต้นให้เขานิ่ง เวลารากเขาออกมาเนี่ยเราไม่ต้องการให้รากเขาหยับขยับเพราะอาจจะทำให้เกิดการเสียหายของรากได้นะ เนี่ยนะแล้วก็จะผูกยึดผูกตึงด้วย เชือกได้นะแต่ไม่ได้ไปรัดแน่นที่ ต้นไม้นะนะก็แค่คล้องคล้องไว้เฉยๆเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยคล้องไว้เฉยๆไม่ให้เขาล้มแค่นั้นเอง นะพยุงไว้ แล้วก็เกาะไม้ไว้ก่อน เนี่ย กระถางก็ต้องเป็นกระถางที่แข็งแรงหน่อย เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ลำใหญ่ลำยาว นะ ก็รอลุ้นกันนะ ว่า เขาจะออกราก แล้วก็ออกดอกให้ชมเมื่อไหร่ นะก็ปลูกกล้วยไม้ก็ใจเย็นกันนิดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณเฮียป๋องมั่ง ที่ แบ่งปันกล้วยไม้มาให้น้าเล็กปลูกครั้งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ